สวัสดีจ้าแล้วนะก็สกลจ้าวันนี้รัตนากับพาลูกมาเที่ยวนะจ้าเด้อ พาลูกมาเที่ยวกันมาเที่ยวอะไรลูกสวนสัตว์ใช่ไหมคะ เออสวนสัตว์ มาพาลูกมาเที่ยวสวนสัตว์จ้า
Och åka lite grejer.
โอกาของเรียกศอกอะไรด้วยจ้า เยดิดมาไหน สายเยดิดก็มาค่ะ หน้ากันนั่งกับเช้าจ้า ไปแล้วจ้า
Åh nej, jag
อีลายก็ดูกระดิกที่นั่นแหละ
Nej, Elin, lägg av då. Om mamma inte gillar det så ligger det.
หน้านั่งกับเช้าจ้า
Shut up, bitch! I don't care, I know.
ลูกๆรัตนาก็ขึ้นพูนอันพูนจ้า อันเล็กเอาปอนป้าป๋าเอลิสยาขึ้น เออ นี่จ้าดูดิดูดิ พอกับลูก พอกับลูกโอกาจ้ะ เอลินกับป้าป๋ากับ พี่ปอนพี่เล็กจ้าโอกะเป็นตาย่านแท้ เจ้าตัวเซก่อนจ้ะ
Okej nu, är ni redo? Nu finns ingen återvändo.
สาวเอียดิดดูฟิสกะ
Delfin.
เห็นว่าจ้า มีป่าเห็นว่าจ้าสาวเอียดิดดูป่า อืม สาวเอียดิดดูฟิสกะจ้า
Det är första gången jag ser delfiner.
อืม อืม ป่านะคะ เยดิดเยดิด เยดิดยิ้มหน่อยลูก อืม ไปแล้วเหรอ
De är...
อ่า
De är inte så läskiga.
อืม
Kolla där.
อืม อืม ตอนมันอันวึงวึงนะแม่ไทยมาท่านงามงาม
Akta mig.
เสือมันจะนอนจ้ะมันเมื่อย มันเมื่อยแดด เนี่ยมองที่เกิดเสืออยู่จ้ะมันน้ำตกสวยๆเสืออยู่จ้ะเสือมันนอนจ้ะ เสือมันนอน เสือมีสองตัวมันนอนอยู่ น้ำตกสวยมากๆจ้า เสือน้ำตก ตัวอะไรลูกเขาเรียกอะไร
Snö.
สเนอร์สเนอร์ลีพรสเนอร์ลีพรจ้ะ
เมียวหิมะ
อ๋อเหมียวหิมะ นกใหญ่จ้ะ นกใหญ่ใหญ่ นกใหญ่ใหญ่จ้ะ นกใหญ่ใหญ่ อันนี้คือวิ่งแลนสัตว์คนนี้วิ่งแลนเร็วเร็วจ้ะนี่ นี่จ้ะมันแลนเร็วเร็วนี่นะ มันนอนเนี่ย วิ่ง
Ja, hela i där. Där är den.
วูสจ้ะ สัตว์ อืมพาลูกๆมาเที่ยวสวนสัตว์จ้า
Den var stor. Ja, det är tunga grejer.
Vad heter den? Huvudmål.
Nej.
จ้า จ้าวันนี้รัตนากสิพาลูกๆกลับบ้านแล้วจ้าโอ้กะแฮมด้วยจ้ากลับบ้านแล้วจ้าขับรถกลับบ้านแล้วจ้า โอ้ยอยากจะขาลาเพิ่นจ้า <laughs> มาเที่ยวสวนสัตว์จ้าเออมวนหลายวันนี้รัตนากะ กับสามีกับพาลูกๆกลับบ้านจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาก็สกลด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะ